ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม DIMENSION_ZONE นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการรีวิวกิจกรรมนะครับ ก็ที่หายไปนานก็ไม่มีอะไรนะครับ คือตังค์หมดนะครับ ไม่มีตังค์นะครับ คือนี่ก็รอตังค์ออกแล้วก็มาสุ่มให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพชรอยู่ 199 เพชรนะครับ เอ้ย 1,699 เพชรนะครับ ก็จะมาสุ่มหมัดยูนิคอร์นใหม่นะครับ นี่เท่เลยนะครับ ก็ กิจกรรมนี้ก็จะมีเป็นเจ้าหมัดยูนิคอร์นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าท่านะครับ นี่ครับ เจ้าท่าตัวนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับ ว่าเราจะหมดไปกี่เพชรนะครับ โอเค เนี่ยครับ ที่เหตุผลที่เหลือเพชรเท่านี้ก็คือผมไปสุ่มกางเกงมานะครับกางเกงกับรองเท้าที่ไม่ได้อัด เพราะว่าผมไม่คิดว่าผมจะได้อัดคลิปนะครับ แต่ว่าโอเค ช่องผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วด้วยก็เลยมาจัดสักหน่อยนะครับ ก็มาเลย เริ่มที่ 89 เพชรแรกนะครับ นี่ครับออกอยู่แล้วนะครับ ไม้แรกออกอยู่แล้ว ก็มันให้ความหวังนะครับ ก็ตามนั้นนี่ครับ ก็โอ้โห ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าไม้แรกก็ได้อยู่แล้วนะครับ ก็มาดูไม้ต่อไปเลยนะครับ ได้ตัว carry มานะครับ อันนี้คือความหวังนะครับ อย่าไปเชื่อความหวังนะครับ โอเค อุ้ยเฮียเฮ้ย เหลือนิดเดียวเองนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นิดเดียวจริงๆอ่ะ มันไม่มาให้อ่ะ หุยหุยหุย อุ้ย ไม่ออกอ่ะ โอ้โห นิดเดียวเองอ่ะ ไม่ออกให้เลยอ่ะ โอ้โห หุยเฮ้ย อีกแล้ว โอ้ ไม่ออกอีกแล้ว คือแบบให้ความหวังอ่ะ ดูดิ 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 โอ้โห ไม่ให้ความหวังอ่ะ ดูดิ แม่ อุ้ย ออกมาแล้วครับ อันที่2นะครับ เยส โอ้โห ตอนนี้เราก็เหลือเพชรอยู่ 536 เพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาของในกระเป๋าไปสุ่มกันนะครับ โอเคมา เลือกอย่างเร็วไปเลย แล้วก็กดสุ่มไปเลย 25 รอบ 25 รอบอะไรวะ เอ้ย ได้หัวจิ้งจอกมาเหมือนหัวแบบอีโวอ่ะ แต่ว่า ไม่ใช่อีโวมั้ง ผมว่าเป็นหัวธรรมดานะ โอเคปะ เดี๋ยวเราส่งเข้าห้องก่อนนะ แล้วเราก็ เดี๋ยวมา เอากันต่อเลย น่าจะไม่ออกนะผมว่า นี่ครับ ไม่ออก โอเค ต่อ โอเค ไม่ออกแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปสุ่ม 10 ครั้งต่อนะครับ หุย นิดเดียวอีกแล้วว่า คือจะออกก็ไม่ออกให้เนาะ ต่อเลยครับ เราเหลือ 300 แล้วนะครับ โอเค ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปเติมเพิ่มมาอีกก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเอาของในกระเป๋าออกก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะลองสุ่ม 9 เพชรอีก 2 รอบนะครับ ว่ามันจะออกไหมนะครับ โอเค โอ้โห มันดูดิ ดูดิครับ ท่านผู้ชม มันเหลืออีกนิดเดียวมันก็ไม่ออกให้ผมอ่ะ โอ้โห โคตรแบบ โคตรเกลือ รถเกลือคว่ำหน้าบ้านนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่พอก็แค่เติมเพิ่มเท่านั้นนะครับ นี่ครับ เป็น คำคมช่องผมนะครับ ไม่มีก็แค่เติมเพิ่มนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองสุ่ม9เพชรกันดูก่อนนะครับ ว่ามันจะออกไหมครับ นี่ครับไม่ออก โอเค รอบ2ไม่ออก โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปเติมเพิ่ม ขอเวลาไปเติมเพิ่มสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปเติมเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าแบบสุ่มอีกครั้งเดียวมันอาจจะออกก็ได้นะครับ ก็เลยไปลองเติมมาอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไม่ออกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเติมเพิ่มมาก็ได้ครับ โอ้โห ไม่น่าเลย <laughs> น่าจะเติมรอบเดียว โอเคครับ มันไม่ออกนะครับ ผมก็ไปเติมเพิ่มมาใหม่แล้วนะครับ <laughs> อีก 1,800 เพชรนะครับ ก็หวังว่าครั้งนี้จะออกดีๆแล้วนะครับ เพราะว่าตะกี้หวังว่ามันจะออกภายในรอบเดียวนะครับ แต่มันกลับไม่ออกเฉยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลย ว่าอีกกี่เพชรถึงจะพอกับหมัดนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า แล้วตะกี้คือสุ่มไม่ได้ แล้วครั้งนี้คือสุ่มได้ โอ้โห โอ้ ไม่เป็นไรครับ โอเค ก็ถือว่าเราได้แล้วนะครับ เพชรที่เหลือเดี๋ยวผมเอาไว้ใช้จัดกิจกรรมกับคนดูหรือไม่ก็เอาไว้ใช้สุ่มกิจกรรมหน้าให้คนดูดูก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาของใส่กระเป๋าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เอาพวกชุด เอาพวก อะไรใส่กระเป๋านะครับ บัตรเงิน กล่องสกินปืน เอาใส่ให้หมด โอเค นี่นะครับ หมัดยูนิคอร์นนะครับ โอเค เดี๋ยวมารับของชิ้นแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับ หมัดยูนิคอร์นนะครับ เท่นะครับ สวยเลยนะครับ เป็นสีชมพูครับ หมัดยูนิคอร์น โอเค เดี๋ยวเราไปรับของชิ้นที่2กันนะครับ เป็นเจ้าตัวท่าเต้นนะครับ ก็ท่าเต้นนี้ก็ พอใช้ได้เลยนะครับ โอเค มาดูของชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่องมีโทเค็นนะครับ โทเค็นอยู่ในกล่องนะครับ เอาไว้สุ่มเป็น lucky royale นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ได้ทั้ง2อย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมัดทั้งท่าเต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปไปดูนะครับ ว่าเราจะเสียไปหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมใส่หมัดแป๊บหนึ่งโอเค นี่นะครับ หมัด โอเค ก็ ถือว่าเป็นหมัดที่สวยนะครับ สีชมพูก็สมกับธีมยูนิคอร์นนะครับ โอเค เราจะมาสรุปเพชรกันเลยนะครับ เราเสียไปหมด 2,000 เพชรนะครับ 2,000 เพชรไม่เกิน 2,500 นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เนื่องจากช่องเราได้เดินทางถึง 200 sub จึงมีกิจกรรมแจกซองอั่งเปาคนดูนั่นเองนะครับ สามารถไปกดรับซองกันได้ที่คอมเมนต์นะครับ ใครได้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำช่องนี้ต่อนะครับ โอเค